สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะ
ตุ้ย ลูกแมวกินแมวนมแม่หมาได้ไหมครับ
<laughs>
ใช่ไหม
คุณหมอ
พูดในแง่ว่ากินได้หรือกินไม่ได้ อ่า ถ้าถามว่ากินได้ไหม กินได้ ถ้า ถ้าแม่ยอมให้กินนะครับ อ่า ถ้าพูดในแง่ของโภชนาการ อ่า จริง ๆ ก็ไม่ควร จริง ๆ เขาเรียกว่า คุณค่าทางสารอาหารไม่เพียงพอนะครับ ในกรณีที่ลูกแมวไปกินนมแม่หมา อ่า เพราะว่าโปรตีนในนมแม่หมาเนี่ยมันน้อยกว่าเมื่อเทียบกับนมของแมว อืม
โอ้เหรอ
เออ เพราะว่านมของ นมของแม่หมาเนี่ย เมื่อเทียบอัตราส่วนตาม ตามปริมาณเลยเนาะ โปรตีนจะประมาณ หนึ่งในสาม ของนมแมว นมของแม่แมวอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อืม เออ แต่ถ้าถามว่า อ่า แล้วกรณีหมาไปดูดนมแมวล่ะ จริง ๆ ก็กินได้ แต่แมวจะรำคาญหรือ เปล่า ปริมาณ
<chuckles>
consumption เนี่ยมัน มันเยอะกว่าอยู่แล้ว
แมวอาจจะถีบแม่แมวอาจจะถีบออกไปก่อน
อืม เออ อาจจะถีบไปก่อน หรือแบบนมอาจจะแบบหมดแล้ว รำคาญแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้ แต่ถามว่าจริง ๆ แล้ว แมวก็ควรกินของ แมว หมาก็กิน กินของหมานะครับ แต่นี้กลับมากรณีที่ว่า อ่า ถ้า ถ้าจะไม่อยากให้เกิดพฤติการณ์นี้ ทำไงได้บ้าง กรณีที่บ้านไหนที่เลี้ยงรวมกัน แยกยาก เพราะว่ากรณีที่มันคลอดพร้อมกัน แล้วก็มีนมกันทั้งคู่อะ อาจจะแบบมีพฤติกรรมที่แบบ ถ้าแม่ไม่ได้รำคาญลูกขนาด แม่ แม่ไม่ได้มีการหงุดหงิดมากขนาดนั้น เราก็อาจจะเห็นภาพน่ารัก ๆ อย่างเงี้ย เกิดขึ้นได้ เออ แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะแบบหงุดหงิดแหละ ไม่อยากให้เข้าใกล้ ไม่อยากให้มายุ่ง อาจจะแยกกันอยู่ด้วยกันเสียด้วยซ้ำ อืม คำถาม
อืม
คำถาม
คำถาม
เออแสดงว่าพวกพวก
เอาอะไรเพิ่มเติมไหมอะ
ครับพวกสัตว์สัตว์อือฮึ
อันนี้คือเราเราก็ตอบแล้วว่า กินได้ไหม กินได้ แต่ถามว่าโภชนาการมันก็อาจจะไม่เพียงพอสำหรับกรณีที่ลูกแมวจะกินแต่นมหมาอย่างเดียว
อือ ๆ
แล้ว
พวก
และ
เอาไปให้เอาเอานมวัวอะไรอย่างงี้ไปได้กินได้ไหม
เออ กำลังจะถาม
อา กรณีที่เป็นเรื่องโปรตีนเนาะ อ่า กรณีของนมวัว เราพบ ว่า นมวัวมีความเสี่ยงที่จะเกิดการท้องเสีย เพราะว่าเรื่องของ ไม่ ค ไม่มั่นใจว่า Lactose Intolerance ในแมวเนี่ย มันค่อนข้าง ค่อนข้างหนักพอสมควร กรณี มันไม่สามารถย่อยนมวัวได้ ได้ดีนัก
เหมือนคนเลยเนาะ
ย่อยได้ระดับหนึ่ง อ่า จริง ๆ คนยังกินนมวัวได้ระดับหนึ่ง แต่ในแมวนี่หนักกว่า เออ จะย่อย ด ย่อยได้แย่กว่า และมีโอ ปัญหาเรื่องท้องเสียได้ ท้องอืดได้ ถ้าลูกแมวท้องอืดนี่งานใหญ่นะครับ ปก
โอ้
เขาจะเลี่ยงไปให้นมแพะมากกว่า ซึ่งโปรตีนมันย่อยง่ายกว่า อืม ทั้งที่มันค๊าวคาวเนาะ เราก็รู้สึกว่านมแพะมันคาวมากเลย แต่ก็แบบ เออ แต่แมวกินนมแพะได้
เออ
อืม
แล้วแล้วนมผงนม
ถ้าท้องอืดแล้วแบบว่ามันจะมี
อ้าวโทษโทษ
มันจะมีอะไรเกิดขึ้น
กรณีท้องอืดลูกแมวท้องอืดเนี่ยมันเขาเรียกเกิดการจุกเสียดมันจะมีการเสียดท้องแล้วก็แบบอ่าเปอร์เซ็นต์ที่เจอเยอะสุดก็คือท้องคือส่วนใหญ่แล้วอ่ะกรณีที่ท้องอืดมันจะมากับการท้องเสียซึ่งกรณีที่ท้องเสียในลูกแมวอ่ะช่วยยากมาก
อืม
อืม
มันเหมือนแบบเด็กเด็กแบบที่เป็นลูกคนนี่แหละแล้วก็แบบพอให้กินนมเสร็จแล้วต้องทำให้เลยอย่างนี้ปะ
ใช่ใช่แต่กรณีของลูกแมวลูกแมวก็กรณีถ้าเป็นลูกแมวจรที่เราเลี้ยงใช่ไหมปกติให้กินนมเสร็จปุ๊บเราก็ต้องให้เลยก็ต้องทำให้เลยอยู่แล้วแหละเออทำไมเราเลี้ยงลูกแมวเหมือนลูกคนเลยวะเราไม่เห็น
เฮ้ยแล้ว
ลูกหมาเลยวะ
ทำให้แมวเลอได้ยังไงอ่ะ
ก็แหละให้เดินแล้วก็ลูบหลังลูบเหมือนเหมือนลูกเหมือนลูกเหมือนเด็กเหมือนเด็กเหมือนลูกคนเลยอะอืมที่แบบ
จริงเหรอ
ช่วงที่แบบน้องยังกินอาหารอาหารแช่น้ำไม่ได้เนี่ยเราป้อนด้วยไซริงเนอะป้อนเสร็จแล้วก็ทำการอุ้มแล้วก็ลูบหลัง
อ๋อแล้วเราจะได้ยินเสียงเลอแบบ
ไม่ ไม่ต้องพาดบ่าก็ได้นะจริงๆอุ้มแค่ในมืออะแล้วก็ลูบน้องก็เลอได้
อืม
แมวเลอเสียงเป็นยังไง
เจ๋งว่ะ
ยังมีเสียงปุ๊บมันนิดนึงอ่ะเหมือน
น่ารัก
อ๋อหมาก็เป็นอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ หมาไม่ค่อยเจอหมาปกติปกติจะเรียกไงหรือเราคุกคีกับแมวมากกว่าในหมาในหมาเราเห็นว่าถ้ากินได้พฤติการพฤติการเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องการโบรสหรือการท้องอืดเนื่องจากการกินนมเท่าไหร่นักแต่ปกติเขาก็ถ้าเป็นกรณีลูกสัตว์เนี่ยเขาจะบังคับเขาจะแนะนำเป็นนมแพะไปเลยไม่ค่อยให้กิน
อ๋อ
อืม
นมวัว
นมวัวนี่มันท้องอืดง่ายกว่าใช่ไหมหรือว่าแบบเป็นความแลคความแลคโตสมันแบบเยอะกว่า
ง่ายกว่า ใช่ครับมีโอกาสท้องอืดได้มากกว่า
อ๋อ โอ้แต่ว่าเหมือนเหมือนไม่ว่าจะสัตว์ไหนๆถ้าเป็นแบบเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยก็จะให้กินนมแพะนะเหมือนเสือก็เป็นนมแพะอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่นมแพะเนี่ย
แต่ถ้าดีแต่ถ้าดีสุดก็ต้องเป็นนมสปีชีส์ตัวเองนะ
ถูกแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้กรณีกรณีที่มันเป็น adopt เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปหาอ่าไปหานมเฉพาะของเขามาให้กินอืม
มันมีแบบคนทำวิจัยที่แบบเหมือนเหมือนจะทำนมผงสำหรับลูกเสืออะไรอย่างนี้ไหม
ในทาง commercial ไม่ทำกันเดี๋ยวนะถ้าถ้าพูดเป็นมีมเป็นมีมแบบในโซเชียลก็บอกว่าที่นี่เขาไม่ทำกันแบบนี้อะ
ทำไมอะทำไม
ก็อย่างที่บอกเป็นเรื่อง commercial ครับ ว่า
ไม่คุ้มทุนเนาะ
เนี่ยรู้คุณคุณนะคำว่า commercial กลับมาอีกแล้วนะ มัน มันมีเรื่องของความคุ้มทุนในด้านการผลิต คำเนี้ย คำนี้เป็นคำที่ทำให้วงการสัตว์เนี่ยมัน มันไม่ได้พัฒนาไปเท่าที่ควร ความ ความคุ้มทุนในการที่ผลิตยาตัวหนึ่งขึ้นมาที่ใช้กับสัตว์เนี่ย ในวงการสัตวแพทย์ ทุกวันนี้อาจจะช้า อาจจะเร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนแหละ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาพูดกันเนี่ยเขาจะชอบพูดว่า อ่า เทคโนโลยีทางการแพทย์ ทางสัตวแพทย์เนี่ย ช้ากว่าเทคโนโลยีของคนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
อืม
อืม เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือ เรา เรามองกันที่ mass production ความคุ้มทุน เรื่องของ economic อ่า เขาเรียกอะไรนะ economic scale
อืมอืม
มันก็เลยทำให้ เออ อะไรที่มันไม่ได้จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องผลิตมันขึ้นมาหรือพัฒนามันขึ้นมาเนาะ ไม่เหมือนกับกรณีที่ของยา ยาคนเนี่ย เรา เรามองที่ efficiency นะ ประสิทธิภาพ บางทีเราก็แบบยอมจ่ายแพงเพื่อให้ได้ยาที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น
อืม
ซึ่งพอมันได้ผลปุ๊บ เราก็ค่อยไปสู่กระบวนการที่ mass production ใช่ไหม
อืม
อ่า กรณีของสัตว์ต่างกัน กรณีของสัตว์เราคุยกันเรื่อง mass production ก่อน แล้วค่อย ถ้าสมมติว่ามันสำคัญจริงๆ อย่างเช่นเกิดโรคระบาดที่แบบไม่สามารถรักษาให้หายได้ด้วยยาชุดปัจจุบัน ต้องมีการวิจัยอย่างเร่งด่วน มันถึงมีความจำเป็นที่มีการก้าวกระโดดขึ้นมา
อ๋อเหมือนโควิดของคนเลยเนาะ
อืม อืม ดู ดูเศร้าๆนิดนึงเนาะ แต่ก็นี่แหละ มันก็เป็นเหตุผลว่า เอ๊ะ ทำไมยาสัตว์มันดูไม่ได้มีการจริงจังในการพัฒนา แต่ถ้าจน จนถึงจุดๆหนึ่ง เมื่อมีคนยอมจ่ายตังค์มากขึ้น มันก็จะมีการก้าวกระโดดขึ้นมาเอง
อืม
ที่เมื่อก่อน สัก สักยี่สิบปีที่แล้วเราพูดว่าเอดส์แมวรักษาไม่ได้
อืม
หรือว่า หรือว่าโรคอะไรนะ เออ เมื่อก่อนเราพูดว่าเอดส์แมวรักษาไม่ได้ จนทุกวันนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วว่า เอดส์แมวสามารถรักษาแบบประคับประคองจนสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ อ่ะ
เหมือนคนเลยอะ
อืม นี่แหละคือ เอ๊ะ ทำไมเราหลุด เราหลุด เราหลุด topic นะ <chuckles> แต่ว่าก็เล่าให้ฟังว่า อ่า ถามว่านม นมสำหรับสัตว์เฉพาะยังไม่มี แต่ว่ามันมีของที่สามารถทดแทนและสามารถให้กับสัตว์หลายๆชนิดได้อยู่ อืม
อืมสนุกจัง
เหมือนถามว่า อ่ะ ทุกวันนี้ ผมไม่รู้ผมไม่ได้ตามนะ ปัจจุบันเรามี colostrum colostrum นมแม่ที่สามารถให้เด็กกับทุกคนได้หรือยังครับ นมแม่เทียม
ก็นมผงหรือเปล่านะ
อันนี้ อันนี้ผมต้องถามหมอคนอ่ะ กรณีที่แบบ เอ่อ ลูก ลูกน้อยคลอดออกมาแล้วคุณแม่เสีย ลูกน้อยจะกิน มีนม colostrum ที่เป็น colostrum เทียมแล้วหรือยัง หรือว่าก็ข้าม ข้าม step ไปเลย
ไม่ยังไม่มีแบบเป็น commercial
เออ
ไม่รู้ ไม่ได้อยู่ในวงการนี้
เออไม่อยู่เหมือนกันนะเป็นวงการแคบมาก
<chuckles>
อืม อ่ะ แต่ผมจะพูดว่าแต่ในวงการปศุสัตว์มี colostrum เทียม อืม
คุณหมอคะโคเลสตุมคืออะไร
colostrum คือนมน้ำเหลืองครับ เป็นนม
อ๋อ
นมน้ำเหลืองกรณีที่แบบ อ่า นมของคุณแม่ที่แบบเพิ่งคลอด นมส่วนนี้จะเป็นนมที่มีโปรตีนที่มีภูมิคุ้มกันในตัว
อื
อืม
ม
อันนี้ต้องถามคุณหมอคนไหมครับ มีคำอธิบายที่ดูดีกว่านี้ไหม แต่กรณี part ของนมน้ำเหลืองเนี่ย เอาจริงๆก็ ก็ยังเป็นเรื่องถกเถียงกันว่ากรณีให้ข้ามแม่เนาะ ให้ข้าม ในคนเองกรณีของการให้ข้ามแม่เองก็ ก็ยังเป็น topic ที่มีการเถียงกันอยู่ใน ใน community เหมือนกันว่า เอ๊ะ ถ้า ถ้าแม่นม เขาใช้วิธีว่าปั๊มนมออกมาเยอะ สามารถแบ่งให้แม่คนอื่นได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เคยได้
อืมอืมอืมเคยได้ยินข่าว
แยะ ไหม ถ้าในกลุ่ม กลุ่มคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ากลุ่มครอบครัว น่าจะเคยได้ยินเรื่องของว่า อ่า ตอนนี้ปั๊มนมออกมาได้เยอะมากเลยค่ะ สามารถแบ่งให้มีลูกบ้านไหนอยากสนใจไปรับไปไหมอะไรอย่างเงี้ย เคยได้ยินไหมพี่แอน
เคยเคยกลุ่มนมแม่จะเป็นประมาณนี้กัน
อืม
อืม
หรือบางคนแบบว่าปั๊มนมไม่ออกใครมีเหลือบ้างอะไรอย่างนี้มีไหม
มี
อืม
ในกลุ่มนมแม่ ในกลุ่มนมแม่มีจริงๆ ก็เป็นข้อถกเถียงกันอยู่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเรา เราสามารถแบ่ง แบ่งปันโคลอสตรุม หรือว่านมแม่ที่ปั๊มออกมาแล้วแช่เย็นให้กับแม่ท่านอื่นได้หรือเปล่า
อืม
อืม
ผมต้องถามหมอคนอ่ะ อันเนี้ย
ถามหมอเด็กครับถามถ้าถามหมอหูคอจมูกก็ไม่รู้เหมือนกันจบ
ตามมาฉุกเฉินก็ไม่รู้จ้า
โอ้มาก โอ้ย
ไม่รู้
นั่นแหละ ก็เก็บไว้เป็น เก็บไว้เป็น topic เผื่อในอนาคตมีใครมาตอบนะครับ นั่นแหละ
โอเค
สำหรับคำถามวันนี้ก็เรื่อง ก็สรุปอีกทีนึง ก็คือแมวกินนมหมา หมากินนมแมวได้ไหม
อืม
ถ้าได้ตอบทาง ตอบแบบโลกสวย กินได้ ตอบทางโภชนาการก็ไม่แนะนำนะครับ ก็
อืม
แม่ใครแม่มันดีที่สุดนะครับ
อืม
คนกินนมหมาได้ไหม
คนนี้หมายถึงลูกคนหรือหมายถึงคนโตแล้ว
แบบลองชิมเล่นๆเงี้ยเหรอ
ชิมเล่นๆน่ะได้ ก็ไม่เคยชิมหรอก เอ๊ะ
ไม่เคย
ไม่เคย
เคยไม่เคย
เคย
ใครจะเคยล่ะ
ไม่เคยชิมเหรอนี่มันคืออะไรวะ
ไม่ ไม่เคย ไม่เคยแบบนวด เคย คือบาง บางบ้านนะครับ เขาจะมีปัญหาที่แบบนมคัดเนาะ ก็ต้องมีการนวดใช่ไหม ด้วยแบบแผ่นน้ำอุ่น แผ่นน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ
อ่า
เฮ้ย เห็นน้ำนมไหลออกมาก็ลองชิม
มันอันนี้หมายถึงหมาใช่ไหม
ไม่เคยหรอก หมา หมา หมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
สุดยอด
ไม่เคย
เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกนี่แหละ
เหรอก็แสดงว่าผมว่า
อ้าว ไม่เคย ไม่เคยมีความรู้สึกสงสัยใคร่รู้บ้างเหรอว่า เฮ้ย นม นมน้องออกมาเป็นยังไง ชิมหน่อยซิ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคย
ไม
เอาแค่อาหารหมาอาหารแมวยังไม่เคยกินเลยแต่แต่แต่ว่าเขา
่
เฮ้ยแต่
คงกินกันทุกคนแล้วอ่ะ
อาหารหมาอาหารแมวเรา เราชิมนะ เพราะว่าบางทีมัน เราชิมแล้วเรารู้อะว่า คือเมื่อก่อนน่ะมันยังไม่มีคน เฮ้ย อันนี้จักรวาลใหม่ เดี๋ยวอันเนี้ยเรา เราค่อยไปนั่งคุย หรือว่าเราเคย
มาหลายรอบแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเคยคุย เราเคยคุยเรื่องอาหารสัตว์ไปแล้ว
เปิดจักรวาลใหม่เอาอีกแล้ว <chuckles>
อย่า อย่าแตกเยอะ เมื่อก่อน อันนี้อธิบายก่อน มัน มันนอกเรื่องไปแล้วแหละ แต่ว่าเราคุยให้ฟัง ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่มีอาหารกลุ่มเกรด
เออ
Holistic นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครเลี้ยงสัตว์ในปัจจุบันเราจะรู้จักกันแล้วเนาะว่ามัน มันมีเกรดที่พรีเมียมกว่าพรีเมียมเมื่อก่อน เออ คือเกรด Holistic ก็คือ ที่เขาบอกว่าเป็นมาจากวัตถุดิบแท้จากธรรมชาติ มาจากเนื้อทั้งก้อน
อืม
ปลาทั้งตัว อ่า พืชสด ผักสด อะไรก็ตามอะ ทุกวัน คือเมื่อสัก สิบ ปี ถ้าย้อนถอยหลังกลับไปสัก สิบ ปี เราจะยังรู้สึกว่า Holistic มันเป็น มันยังไม่มีอะในสายตาเรา เราก็รู้สึกว่าอาหารเม็ดเนี่ยมัน
อืม
มันควรต้องผ่านการทดสอบว่า เฮ้ย มันเป็นวัตถุดิบที่เรารู้สึก เรา เราชิมแล้วเรารู้สึกดีอะ เราถึงให้หมา หมาแมวที่เป็นลูกของเราทาน บางท่านอาจจะไม่ได้ชิมนะครับ เราอาจ แต่พวกผมมาชิมกัน เอโปเนี่ยเราไม่ให้อยู่แล้วนะครับ
อืม
เราพูดชื่อแบรนด์เลย เพราะทุกวันนี้ทุกคนก็ไม่ได้สนใจ ทุกคนกระโดดข้ามไปหมดแล้ว
แล้ว
อืม
มันมีความรู้สึกเหมือนกินคอนเฟลกอะไรอย่างงี้ไหม
อ่า ถ้าอมไว้ในปากนานๆก็เหมือนคอร์นเฟลกอะ
ไม่ได้เป็นของคาวไม่เหรอ
มันก็แป้งอะ มันคือ
อ๋อ
มันแป้ง มันเป็นข้าวโพดอะ เออ แต่เขาก็บอกว่ามันก็คือสารอาหารที่
อ๋อ
ที่ควรจะมีให้กับเขาไปแล้ว อะไรอย่างงี้ แต่ในความเป็นจริงก็เมื่อสัก สิบยี่สิบ ปีก่อนมันก็บอกยาก มันอาจจะเป็นปลาป่น มันอาจจะเป็นขนไก่ป่นผสมกับ ข้าวโพด แป้ง อะไรอย่างงี้ อีกทีหนึ่ง เพื่อให้มันขึ้นรูปได้ หรือว่ามัน มัน มันเป็น commercial ที่มันสามารถทำ ควบคุมต้นทุนให้ขายในราคานี้ได้ แต่ในปัจจุบันเนี่ย ใน ใน Red Ocean เนี่ย มันก็มี Holistic โผล่ขึ้นมาที่มาแย่งตลาดคนมีตังค์ อืม
เออ
เขาก็ไปของที่แบบ เนี่ยเกรดที่ปลาแท้ เนื้อแกะแท้ เนื้อแท้ ๆ ไม่มีการผสมเศษเนื้อ เศษหนัง เศษกระดูกอะไรเข้ามา เป็นทางเลือก ซึ่งกลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นเนื้อสัตว์อะ แบบความน่ากินมันสูงกว่าเยอะ
อืม
อืม
แล้วก็แพงแพงกว่าอาหารคนด้วย
จากที่เคยเทส แพง แพงมาก แพงแบบ <clears throat> ที่เขาชอบเล่น meme ในกลุ่มเลี้ยงสัตว์กันน่ะครับว่า คนกินมาม่า แมวกินอาหารสัตว์อะ
เออเออ
อาหาร อะไรนะ ห้าโล ห้าโล พันหนึ่ง ใช่ไหม
เออเออใช่
ห้าโล สองพัน อะไรอย่างเงี้ย แบบ ตายแล้ว ใน ในมุมของคนไม่ได้เลี้ยงสัตว์ก็รู้สึกว่า โอ้โฮ ตายแล้วเนี่ย ห้าโล พัน สองพัน ขนาดนั้นเลยเหรอ คือ คือในปัจจุบันน่ะ มันก็ยังมีเกรดปกติอยู่
อืม
แต่คนที่เขาไปกินเกรดนั้นมันก็มีไง
อืม
อืม มันก็ยังมีเกรดที่แบบอะไรนะ ยี่สิบ กิโล พัน กว่าบาท มันก็มี
อืม
อืม แต่กลุ่ม กลุ่มที่แบบ สาม โล ห้า โล พันหนึ่ง พัน พันห้า เนี่ยมันก็มี
อืม
อืม
ก็แล้วแต่กระเป๋าเงินในกระเป๋าตังค์ของแต่ละคนเนาะ
ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่า การเลี้ยงสัตว์ ไม่ได้มี การเลี้ยงสัตว์อะ ทุกวันนี้มันไม่ได้มีแต่ความเมตตาอย่างเดียวเนาะ เออ มันมีเรื่องเม็ดเงินด้วยนะครับ
อืม
คือจะเลี้ยงสัตว์ทั้งทีก็มีตังค์ให้เขา มีตังค์พาเขาไปฉีดวัคซีน มีเพียงพอที่จะพาเขาไปโรงพยาบาลยามเจ็บป่วยนะครับ อืม นั่นแหละ อย่า อย่า อย่าต่อจากนี้เยอะ มันยาก
โอเค ๆ ๆไม่ถามแล้ว
โอเค บายบาย
บาย ๆ